พี่น้องอยากเบิ่งงัวงาม ถ่ายงัวงามให้เบิ่งก่อน ถ่ายตัวงามๆให้เบิ่งแหน่พี่น้องว่า ในตลาดครับพี่โคมนี่ครับ ตัวใหญ่ถูกกว่าตัวน้อยมาสร้างเป็นเด้อพ่อใหญ่ <laughs> โอ้ยเนาะใหญ่มากกับยาย ยายเดี๋ยวถามยายยายมาจากทางไหนนี่ร้านถามเนี่ย โอ้ราศีอยู่บ้านไหนราศีร้านถามเลย
ทางคนซ้าย
โอ้ออกไปสุวรรณพุ่นพี่น้อง ได้พ่อแม่ลูกอีกสองโคมพี่น้องพ่อใหญ่ขายงัวอยู่ นะคม สวัสดีครับไปไสบ่เห็นโดนแล้ว โอ้ยาก หอมกระเทียมปลูกแล้วบ่ โอ้ยัง โอ้ เสริมนะครับ ของอุทุมพรพิสัย เปิดวันจันทร์ มื้อเสริมครับ วันอาทิตย์มื้อหลัก 16,500 เออแม่ลูก ลูกแม่พี่น้อง 16,500 บาท โคมนี่ลูกผู้ 24,000 เบิ่งราคา เปรียบเทียบราคา แม่ลูก 16,500 นี่มาเบิ่งเอานี่ 16,500 เพิ่นว่า นี่ นี่คู่นี่ คู่แดง
นี่อันนี้โกนเวีย นี่มีเวีย
16,500 พี่น้อง ให้พี่น้องซื้อขายกันก่อนเบิ่งราคาเด้อพี่น้อง อยู่โซนข้างหลังนะ สิพาเข้าไปข้างใน ให้พี่น้องต่อรองกันก่อน พี่น้องเอาไปขุน รายละ 9,500 บ่ฮอดหมื่น
เงินน้อยๆก็ซื้อได้
น้องเงิน
เหลือกลับบ้านอีก 500
เออ เงินพันก็ซื้อได้เด้อพี่น้อง เลี้ยงงัวได้ ขุน เป็นงัวเนื้อขุนขายครับ งัวลาบก้อย งัวเนื้อแดงบ้านเฮา เอาไปใส่หัวอาหาร รุ่นนี้ก็ 5-6 เดือนครับ แยกออกจากแม่ 95,000 เอ้ย 9,500 เนี่ย 9,500
สามตัว
สามตัวราคาส่ำกันเนาะครับเนาะ
ราคาส่ำกัน
9,500 เด้อพี่น้อง รายละสามตัวนี่ พาเบิ่งงัวราคา เงินพันนะครับ ถ้าพี่น้องอยากเลี้ยงงัวบ่ต้องรอเก็บเงินได้ถึงหลักหมื่น เงินหลักพันก็เลี้ยงงัวขุนงัวขายได้พี่น้อง ทุกคนที่ประสบความสำเร็จก็เริ่มต้นจากตัวหนึ่ง เท่าที่ผมเดินทางนี่หลายเลยพี่น้อง เริ่มต้นจากตัวหนึ่ง ก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ รายละ 9,500 งัวอยู่อันสตึกเนาะครับเนาะ ขึ้นบุรีรัมย์เนาะครับเนาะ งัวอยู่สตึกเด้อพี่น้อง ขึ้นบุรีรัมย์ พี่น้องอยู่ใกล้ ลองโทรถามเบิ่งในคอกในฟาร์ม มีงัวแบบใด ราคาใด มีรอยใด อยู่ใกล้จั่งไปเบิ่งเอาอยู่เฮือนก็ได้ครับ ตัวนี้ก็สิขอเบอร์ไว้ ขอเบอร์โทรนี่ครับ
063
063
867
867
9187
9187 พี่น้อง งัวอยู่อำเภอสตึก ลองโทรถามเบิ่ง เผื่อในคอกในฟาร์มมีงัวแบบใด ราคาใด ค่อยไปเบิ่งเอาในคอกในฟาร์ม หรือว่าสามตัวนี่เผื่อยัง ลองโทรถามเบิ่ง ขอบคุณครับ มันมาเอามาสามตัวนะครับเนาะ ตัวนี้คนละเจ้า เอ้า แม่นบ่นี่ เอาเบอร์โทรหันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นตัวหนังสือให้ยาวๆ ตัวนี้รายละเท่าใดครับ
ตัวนี้ 15,500
โอ้ 15,500
ตัวนี้ 17,500
โอ้ อ้วนพี่ เอาใส่หัวอาหารจักสอบหนึ่งพี่น้อง ลาบก้อยซอยจุ นี่ ดูก่อน โอ้ย 15,500 ตัวนี้ 17,500 พี่น้อง งัวลาบก้อยบ้านเฮา งัวเนื้อแดง 17,500 15,500 ตัวนี้ ห้าตัวเนาะทั้งเบิด โอเค เบอร์โทรเดี๋ยวสิวางไว้พี่น้อง เบอร์ว่าหั่น รุ่นนี้ก็สิ 6 7 8 เดือนนะครับ อ้วนพี่ดี สตึก สตึก ลูกสูง 135 ราคา 30,000 กว่า เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งตัวนี้ ตัวนี้สูง 140 เด้อพี่น้อง ตั้งไว้เท่าใดครับนี่
ตั้งไว้ฮ้อง 35,000 ครับ
โอ้ 35,000 เอาพอดี พี่น้องอยากเบิ่ง
แยกลูกแล้วครับ
แม่แยกลูก แม่แยกลูก 30,000 กว่า พี่น้องอยากเบิ่งครับ สูง 135 ขึ้น ตัวนี้ 106 เอ้ย 140 พี่น้อง ซี่โครงมันเป็นตาไปขุนเลยพี่น้อง เป็นตาไปเลี้ยง
เออ เอาไปขุน
ซี่โครงมันโค้งพี่น้อง งัวน้ำไตยาวเลย 35,000 ตัวเดียวบ่ครับเอามา
ครับ ครับ
35,000 บาท แม่แยกลูกพี่น้องเอาตัวหนึ่งก่อนจะพาเขาไปข้างใน เอางัวอยู่อำเภอ
ขุขันธ์ครับ
ขุขันธ์ครับ ขอเบอร์ไว้หน่อยครับ ขุขันธ์
098
098
0578
0578
236 ครับ
236 พี่น้อง ขุขันธ์เด้อ ขอบคุณครับ
ชื่อลุงพี่ครับ เด้อครับ
ขุขันธ์นะพี่น้อง อยู่ใกล้ทางขุขันธ์ เพื่อยั่งได้ที่ลงให้เร็วๆ พาเขาไปข้างใน สาวน้อย เฮ็ดเขาไว้แล้วพี่น้อง สองตัวนี่ แล้วพุ่นน่าจะสูงกว่าอยู่ครับ สีแดง หูมัน ด้วยหนามดอกหนาดงัวไทยเนี่ย ราคาอะไรครับ ขอราคาในสองตัวนี่ 35,000 อันแดงๆ อันนี้ครับ 45,000 สีแดง ไปก็กัน 10,000 35,000 ประมาณ 5-6 เดือนครับงัว แยกออกจากแม่ มีคอมเมนต์มา ก็หลายอาทิตย์แล้วครับ บอกว่าเบิ่งอัน แบบแยกออกจากแม่แน่ว่าซั่น เบิ่งลูกแยกออกจากแม่แน่ว่าซั่น ตัวนี้ 35,000 6 เดือน 45,000 แดงใหม่ดี โอ้ แม่ลูกครับ เอาแยกให้ผมแน่นี่ได้บ่ แยกให้ผมแน่ได้บ่นี่
แยกนี่ครับ 46
โอ้ 46 เออ 46,000 เออ น้ำไตมันงามดี 46,000 125 สูง 46,000 อันหัวโล้นนั่นเจ้าเดียวกันบ่สาว
ครับผม
เท่าไหร่ตัวนั้นครับ
38 ครับ
เออ 38,000 โอ้ แดดมาพอดีพี่น้อง เอาแดงใหม่ดี <laughs> ลูกมัน 45 35 สาวน้อย ตัวนี้ 30,000 กว่า 38 แม่นบ่ เออ 38,000 งัวสาว โอ้ ฟันน้ำนมแปดเหลี่ยม ฟันแท้ยังบ่ได้ขึ้นอยู่พี่น้อง 14 เดือน 15 เดือนฮอด บ่เกินนี่ดอก งัวน้อยเด้อนี่
บ่เกิน 16 เดือน อย่างหลาย
เดี๋ยวก็เป็นสัตว์ เดี๋ยวก็สมแล้วพี่น้อง ถ้าสมบูรณ์ 16 เดือนก็สมแล้วงัว 38 140 บวก 38,000 ครับ
หมูน้อย 45
<laughs> พ่อใหญ่แล้วตกใจ แล้วเสียงสูง งัวน้อย 45 แล้ว
ตัวน้อยประมาณ 38 ตัวใหญ่ 38 ตัวน้อย
ตัวใหญ่ 38 ตัวน้อย 46 คุณน่ะ เออ เออ เพิ่นฮ้องไว้ครับ <laughs> พ่อใหญ่แล้วตกใจ งัวน้อยมันก็แพงกว่างัวใหญ่แล้ว <laughs> ตัวใหญ่นี่ 38 ตัวน้อยแดงๆ นี่ 46 นะครับ <laughs> ผมอยากหัว
ตัวนั้น 46
เดี๋ยวพี่น้องให้พี่น้องซื้อขายกันก่อน <laughs> มาสร้างเป็นตัวใหญ่วะ <laughs> ตัวใหญ่มันคือแพงกว่าตัวน้อย โอ้ย ตัวใหญ่ถูกกว่าตัวน้อย มาสร้างเป็นเด้อพ่อใหญ่ <laughs> โอ้ยเนาะ ใหญ่มากกับยาย ยาย เดี๋ยวถามยาย ยายมาจากทางไหนนี่ หลานถามนี่
จากราศี
โอ้ ราศี อยู่บ้านไหนราศี หลานถามเลย
ทางโพนทราย
โอ้ ออกไปสุวรรณพุ้นพี่น้อง ออกไปพุ้นแล้ว บ้านหนองบัวดง ตะกี้เขา บ้านด่านหนองบัวดงนี่เขาลงแหพี่น้องดังๆ สมัยผมอยู่บ้านอยู่อุทุมพรนะ เขาลงแหหว่านปลานี่ดังๆ บ้านด่านเท่านั้น 38,000 ตัวนี้ 35 ไอ้เด้อ พ่อใหญ่เพิ่นเบิ่งเอาอยู่ เพิ่นมักตัวนี้อยู่ เพิ่นสนใจตัวนี้อยู่ เดี๋ยวสิบ่รบกวน เอาฝากเบอร์ไปหนะครับ เพื่อยัง
098
098
โบ้ โบ้
827 8475 พี่น้อง ว่าอยู่อำเภอเดียว
รัตนบุรีครับ
โอ้ รัตนะพี่น้อง ขอบคุณครับ งัวอยู่รัตนะเด้อพี่น้อง สามตัว
งัวเสี่ยโบ้ครับ
เสี่ยโบ้ 35 35 ลวงมาใส่ก่อน เถิกหน่อย 20,500 เถิกหน่อย ผมยังอยากหัวพ่อใหญ่หนูบ่เซาอยู่ พ่อใหญ่มันสร้างว่าแท้พ่อใหญ่ว่า ตัวใหญ่มันก็ถืกกว่าตัวน้อยแล้ว โอ้ยพี่น้อง พ่อใหญ่ลาววนเอาอยู่ ลาววนเอาตัว 38 อยู่ครับ 25,000ตั้งไว้ผู้ถามเพิ่นแหละครับเบิ่งราคาเอา ผู้น้อย เดี๋ยวสิลวงมาใส่งัวงาม เบิ่งหันลูกแม่บัดนี้พาเบิ่งลูกเถิก ลูกประมาณ 5-6 เดือนครับ แม่ลูก ลูกมันเป็นอนาคตพ่อพันธุ์ได้เลยพี่น้อง ขาหลังเหยียดดี แม่นี่ลามลึกดีพี่น้อง หนังหนาดีแม่มัน เรื่องนี้ตั้งไว้เท่าใด ตั้งไว้เท่าใดครับ
อะไรครับ
ตั้งไว้เท่าใด
67,000ครับแม่ลูก
แม่มันเป็นสัตว์หรือบ่
อะไรครับ
แม่มันเป็นสัตว์หรือบ่
แม่นผสมเหรอครับ
โอ้สมโตหรือสมหลอดไว้
สมหลอดครับ
สมพ่อได้ไว้ครับ
แม่มันบ่ครับ พริกแดงครับ
โอ้สมพริกแดง 67,000ถือตัวละ33,500 67,000 บาท แม่มันนี่เป็น ดาวไว้เฮ็ดแนวแม่มัน 67,000โอ้ หาถ่ายพี่น้องเบิ่ง ถ่ายงัวงามอยากเบิ่งงัวงาม หาทางไปอยู่นมซีบ่มีติ่ง แม่มันสมพริกแดงไว้แล้วครับ ผ่านรอบหนึ่ง
สมวันที่5 สิงหาครับ
สม5 สิงหา มาหาทางไปอยู่ โอ้ ลูก เลี้ยงใหม่ดีอ่ะประมาณนี้ โอ้อุยุอาญะ เอาฝากเบอร์ไว้บ่ครับสะดวกบ่
อะไร
งัวอยู่อำเภอใดครับ
ราศี
ราศี ฝากเบอร์ไว้บ่ครับสะดวกบ่
061
061
914
914
3880
3880พี่น้องราศีขอบคุณครับสวัสดีครับ พี่น้องอยากเบิ่งงัวงาม ถ่ายงัวงามให้เบิ่งก่อน ถ่ายตัวงามๆให้เบิ่งแน่พี่น้องว่า ในตลาดเห็นมีโคมนี่ครับ ลูกอิหยังครับนี่คืออายุอาญะ
KF31
จักเดือนเลยครับซั่น
7 เดือนกว่า
7 เดือนพี่น้อง แม่มันเป็นสัตว์เลยบ่ครับ
ผ่านแล้วผสมผ่านแล้ว
โอ้ผสมยังไงครับ
ออกฟอร์ด
ออกฟอร์ดโอ้ผ่าน
ผ่านเรียบร้อยตรวจเรียบร้อยประกันท้อง
โอ้ประกันท้องแม่ท้องออกฟอร์ดพี่น้อง ลูก KF 68บ่
31
โอเค 31
ใบหลอดครบทั้งลูกทั้งแม่
ตั้งไว้เท่าไหร่ครับนี่
18ครับ
180,000 บาทครับ แยกบ่ครับแบบนี้ แยกได้บ่หรือบ่ทันอยากแยก
แยกได้แยกได้
แยกให้เบิ่งหนะครับ ลูกเท่าใดแม่เท่าใด
ลูก11แม่80,000
ลูก100,000แม่80,000 บาท แม่ท้องออกฟอร์ดพี่น้อง ลูก7 เดือน โอ้งัวตัวนี้น้ำไตมันมาตรฐานครับ น้ำไตมันมาตรฐานดีผมว่า ต่อจากนมยาวเลย เป็นคืบ 7 เดือน KF31 ตัวนี้ท้องออกฟอร์ด แยกให้80,000 145อยู่ครับ บวก เกือบ150
150บวก
สูงใหญ่ดี สีแดงเครื่องดำตัวนี้เขาธรรมชาติเนี่ยตัวนี้เฮ็ดแต่น้อยแม่นบ่เขานี่ครับ
ตัวนี้เฮ็ดแม่ธรรมชาติ
โอ้ยังเบิ่งออกผมยังพอเบิ่งออกอยู่เดี๋ยวนี้ ลูกมันเฮ็ดเขาแต่น้อยครับ แต่แม่มันเขาธรรมชาติ 180,000แม่ลูกโคมนี่ แม่80,000ลูก100,000พี่น้อง เอา นมบ่มีติ่งเนี่ย สมบูรณ์อยู่ดอกพี่น้องเคี้ยวเอื้องอยู่เบื้องต้น ลูก หูถึงปากพอดีพี่น้อง ลูกกระทบ 180,000 บาท งัวหลายพี่น้อง 180,000อ้าวโอ้กกหางจับสูงดี ถ่ายเบิ่งให้ก่อน กกหาง ขาแข้งใหญ่ 80,000 บาท แม่เด้อลูก100,000เอาฝากเบอร์ไว้บ่ครับสะดวก เอามา
095
095
015
015
2305
2305งัวอยู่
โพสีสุวรรณ
โพสีเนาะครับสวัสดีครับ โพสีพี่น้อง งามเลยเอามาโคมเดียวนะครับเนาะ
แม่น
เบิ่งงัวงามให้พี่น้อง ถ่ายงัวผู้ก่อนสองตัวรอดิ120,000กว่า คู่ 7-8 เดือนน่าจะได้ งัวมางัวมา อ้ายไล่เราได้ ไล่เราได้
25,000ครับผม
25,000 ร้อย 20,000 กว่า ตัวนั้นเด้ครับ
25,500
ต้นโอ้ตัวนั้นไป500 25,000กับ25,500พี่น้อง เอ้ยขาแข็งใหญ่แดงอยู่ตัวนี้ 25,000พี่น้อง หนอกใหญ่หลังตรง เอาไว้เป็นพ่อพันธุ์จับฝูงจับสัตว์ได้พี่น้อง ปลายแกหำบ้องอ๋อ ตัวนั้นเกินกัน500นะครับ 25,500เบิ่งงัวผู้ให้พี่น้องกัน ตัวนั้น135นะครับ ตัวนี้ก็135ครับบวกลบเอา ไล่ละ25โอ้ ถ่ายไว้ก่อน ขาแข้งใหญ่ตัวนี้ แยกออกมา 25,500ขาแข้งใหญ่ ตัวนั้นบ่แม่น คนละเจ้าบ่
คนละเจ้า
โอ้เอามาสองตัวนี่
แยกมาทั้งสอง
แยกมาสองตัวผู้ เอาฝากเบอร์ไว้บ่ครับสะดวกบ่
บ่ครับบ่
โอ้โยมมาจากอำเภอใดครับ
โพธิ์ศรีสุวรรณ
โอ้โพธิ์ศรีเนาะครับสวัสดีครับ มาจากโพธิ์ศรีพี่น้อง โพธิ์ศรีสุวรรณ เพิ่งเปรียบเทียบราคาพี่น้อง ตัว 20,000 กว่า ผมก็นึกว่าทั้งแม่ทั้งลูก เออใหญ่เอาแต่แม่สาม 49,000ลูกตัวแรก
ขายบ่ได้แล้วจ้ะ มันมาหลายเติบนะ
ลูกผู้ แดงใหม่ดิ
คือสิได้อยู่ดอกพันหนึ่ง
39,000โอ้ย 49,000แม่ลูกลำผิด
แถวเทิงบ่มีเงิน
โอ้แขวล่างนี่ล่ะแขวร่อน
มันก็ได้ลูกหนึ่งเนาะ มันก็เปลี่ยนแขวน้ำนมเนาะ
มันได้แขวสี่แขวห้ามาได้
แขวคู่แขวคู่นี่ แขวสี่
เออสี่ คู่ที่สามกำลังหลุด 49,000เอาบรรยากาศ
โอ้ยธรรมดา
ถ้ามักงัวโคมนี่เดี๋ยวสิ ขึ้นเบอร์โทรให้ครับ เป็นงัวพ่อใหญ่ครับ
ขายบ่ได้แล้วจ้ะ
ไปว่าได้ไหม
ตัวขาว
ไปว่านะครับ
มาซื้อ 6,000
นั่นละคอยจะไปขายบ่งที่เจ้าจะเอานั่น
มันได้ผมบ่ยากเลย
บ่งาม
ให้เบิ่งบรรยากาศการต่อรองนำ
มันลุกคู่กันบ่เป็นหยังมันลุกคู่
ซื้อมาแต่บ้านน่ะนะ
มาเบิ่งซี่โครง
เจ้าพ่อค้าซื้อไปหากำไรคือกันเนาะ
กระตาหมากพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้กระตาหมากเข้าบ่เดี๋ยวผมสิย่างเลาะเบิ่ง ถ้ากระตาหมากเข้านี่ พอได้ขายอยู่เด้อพี่น้องเพราะว่ากระตาหมากมาซื้องัวเลี้ยงงัวลอยเลี้ยง
ขายเนาะ
เบิ่งลีลา เบิ่งพาเบิ่งลีลาพ่อใหญ่ผมขายงัวเนี่ย
แม่นหญ้าหลายก็ย่อยบ่ได้ออกจากคอก แล้วก็คอกก็คิดเปียกเนี่ย หน้าแรงบ่มีหญ้ามันก็อ้วน 49ครับ49ทั้งแม่ทั้งลูกครับ บ่แพงคือเขาดอกรถได้ 49,000ทั้งแม่ทั้งลูก
เอาใหญ่เอิ้นเอาเด้อเอิ้นเอาเด้อนั่นย่างไว้น่ะ โอ้คนมุ่งงัวพ่อใหญ่นี่เด้อพี่น้อง49,000ราคามัน พอฟังนะครับลูกผู้ แม่มันแดงดี ได้จักโตแล้วนะ ได้จักโคมแล้ว ได้จักโตแล้ว
ได้สาม
โอ้ได้สามแล้วโอ้โหหมานตัวนี่ หาพี่น้อง49,000เบิ่งเปรียบเทียบราคา เดี๋ยวจะพาเขาไปข้างใน ชาวบ้านเขามาหลายๆพี่น้อง มือเสริมคนหางัวเลี้ยงหลายเด้อครับ เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งมีคอมเมนต์มาเบิ่งแม่แยกลูกครับ แม่แยกลูกสูง135ขึ้นครับ130,000กว่าเนี่ยครับ สองตัวนี่30,000กว่าเนี่ยครับ แม่แยกลูก ตัวนี้145บวกงัว เกือบ150สูงอยู่ ส่วนตัวนั้น140บวกลบ ให้แนมหาพ่อใหญ่โอ้นี่นี่ยืนอยู่ ว่าอยู่อุทุมพรนี่ครับ ว่าอยู่อุทุมพร แม่แยกลูก ชาวบ้านเขามาหลายกลุ่มนี่1 2 3 4 6คน5 6คน แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง ใหญ่บ่ทันว่างอยู่ ใหญ่เท่าไหร่ตัวนี้ 38 นี่ดิ พี่น้อง 38 กับ 39 นี่แม่แยกลูก 140 ใหญ่บอกลูกแรก 38,000 38,000 บาท ตัวนี้ 39 งัวอยู่อำเภออุทุมพรพิสัยเด้อพี่น้อง 39,000 150 พี่น้อง โอ้ สูงใหญ่ตัวนี้ 39,000 เครื่องครบ ตัวนี้ 38 กับเครื่องครบเหมือนกัน น้ำไต้ยาวดี
39 ตัวนี้ห้อง 38
ครับ 39 กับ 38 พี่น้อง งัวอยู่ชุมพร พี่น้องให้เบิ่งแม่แยกลูก
ว่าเขาบ่ให้โจ้หรอก มันเสียงัวข่อย เสียดอก เสียดอก เอาละนะ บ่เฮียนเลย 38
38
ลบไว้แล้ว มันผิดงัวนะ เห็นหลายโตอยู่ ลบไว้แล้ว
เอา เดี๋ยวมีแม่ลูกอีกสองโคม โอ้ พ่อน่ะคม
แต่ว่าท่านได้ขายบ่
นี่พาเบิ่งแม่ลูกอีกสองโคมพี่น้อง พ่อใหญ่ขายงัวอยู่ นาคม สวัสดีครับ ไปไสบ่เห็นโดนแล้ว โอ้ ยาก หอมกระเทียมปลูกแล้วบ่ โอ้ ยัง โอ้ ครับ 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 โอ้ย นาคมอยู่กันทรมครับ พี่น้องเนี่ย บ่ได้พ้อนาคมโดนก็เลยได้ทักทายเลยพี่น้อง นาคมเนาะ อัธยาศัยดี คุยดี คุยกับพ่อใหญ่เนี่ยครับ พ่อใหญ่คุยดี อัธยาศัยดี ก็เลยมาถ่าย 39 38 ใหญ่ขอราคาแม่ลูกสองโคมนี่นะ
โคมละ 56,000
โคมละ 56,000 ลูกแรก ลูกสอง
ลูกแรกมาสู่โต
ลูกแรกทั้งคู่ นี่พี่น้อง เครื่องอม 56,000 บาท
ราคาฮ้อง
เป็นราคาฮ้องครับ ต่อรองได้ 140 ครับ บวกลบ ตัวนี้ 140 บวก นมสี่บ่มีติ่ง 56,000 เครื่องอม 56,000 งัวลูกแรก สมบูรณ์เลยพี่น้อง เขี้ยวเอื้องอยู่ ทั้งแม่ทั้งลูก 56,000 โคมนี่ก็ 56,000 ลูกแม่ ตัวนี้ลูกมัน 2 เดือน เข้า 3 แล้วครับ แม่ 140 บวกลบอยู่ เครื่องครบตัวนี้ เครื่องดำ 56 เดือน เดี๋ยว ตัวนี้ลูกแม่กะประมาณ 3-4 เดือน ลูก 56 นี่ก็แม่น 56 นมบ่มีติ่งครับ เบิ่ง ถ้ามีพี่มีน้องมักหรืออยากเบิ่งราคา 56 เป็นราคาฮ้องนะครับ ต่อรองได้ 56 นี่แยกลูก 38 แป๊บหนึ่งพ่อใหญ่ขายงัวอยู่ครับ งัวอยู่อุทุมพร งัวพ่อใหญ่เทียบ บ้านทับช้าง งัวอยู่บ้านทับช้าง อุทุมพรเด้อพี่น้อง อยู่ใกล้ๆ อำเภอ ห่างจากอำเภอประมาณ 3-4 โลนี่ครับ